โอ้ยลืมเอาบักนาวมาพี่น้องบ้าน ขาดแต่บักนาวพี่น้อง มาพี่น้องมานี่ ดังไฟพี่น้องมานี่ นี่กิน เห็ดเมนูเลยพี่น้องมานี่ เสนอเมนูเลยพี่น้องข้าวผัดมานี่พี่น้อง เสนอเมนูข้าวผัดเลยพี่น้อง เครื่องมันก็นี่แหละพี่น้อง ข้าวผัดเนี่ยก็ข้าวผัดลูกโดดพี่น้องมานี่ ข้าวผัดกะเพราลูกโดด เตรียมไว้เลยพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ประมาณหม้อครึ่งหม้อเนี่ยพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้ว เมนูข้าวผัดของมัน แล้วก็มีเครื่องใส่กับ กระเทียม ไส้กรอกพี่น้อง สิผัดรวมไส้กรอกเลยพี่น้องสั่งแทงเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ไฟเฮากำลัง ได้ทีพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เอาสิผัดซะหม้อนี่แหละพี่น้องหม้อนี่แหละ กระทะบ่ได้เอามาพี่น้องเลยเอาใส่หม้อเอาพี่น้องหม้อเนี่ยเอา ข้าวผัดนี่นะพี่น้องเสนอเมนูข้าวผัด ทางใต้ก็เป็นไส้กรอกด้วยพี่น้องกับเจียวกระเทียม หอมแดงพี่น้อง ตำใส่กัน มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเอาขึ้นเตา น้ำมันจักหน่อยพี่น้องโอ้โหหลายโคตรจักหน่อยแหละ หลุดมือพี่น้อง ข้าวผัดลงเลยพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ดำมากเลยพี่น้อง เห็นไหมน้อง ต้อง ถอนให้มันสุกก่อนนี่พี่น้อง เห็ดเนี่ยมันอ่อนจริงนะ มันอ่อน ใส่ลูกโดดลงไปเลยพี่น้องมันก็ใบกะเพรา ต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆพี่น้อง สูตร สมุกหม้อเอาไว้พี่น้อง สมุกหม้อเอาไว้ ก็ได้ คลุกเข้ากันนะพี่น้อง เราจะซีมึงรสชาติกันนะพี่น้อง ว่าสิออกมาแบบเดิม จัดจานมึงพี่น้อง ไฟอ่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไฟแฮง เพราะว่าอันหยังเฮาก็สุกเบิดละ นี่แหละพี่น้อง หน้าตาอะไร ได้ทีแล้วพี่น้อง หมูลูกเราก็ได้ทีแล้ว พร้อมที่จะเสิร์ฟเลยพี่น้อง ข้าวผัดลูกโดดใบกะเพราพี่น้อง ไส้กรอกพี่น้อง เอาสามารถเอามาอุ่นน้องไงพี่น้อง อุ่นเอามันนิ่มๆ กลิ่นอายของ เนาะ ข้าวผัด ไส้กรอกทางหน้าพี่น้อง ข้าวผัด แซ่บๆ พี่น้อง